วิดีโอนี้ ADBIG จะมาแนะนำ gaming โน้ตบุ๊กแบบพกพาง่ายสุดๆ ง่ายแบบง่ายง่ายจริงๆเลยนะครับ เพราะนี่คือ MSI Stealth 15M ตัวใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมน้ำหนักตัวเพียงแค่ 1.6 กิโลกรัม บางเทียบเท่าได้กับ Ultrabook หลายๆ ตัว แต่มาพร้อม CPU Intel Gen 11 ที่เป็น Core i7 การ์ดจอครับ RTX 3060 ราคาถือว่าจับต้องได้ ถ้าพร้อมแล้วตามไปดูพร้อมๆกันได้เลยครับ ครับอยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับวิดีโอนี้จะมาแนะนำหนึ่งใน gaming โน้ตบุ๊กที่ ADBIG ชื่นชอบมากที่สุดในท้องตลาดเลยนะครับ กับ MSI Stealth 15M ต้องบอกก่อนนะครับว่า ADBIG เนี่ยเป็นแฟนของ MSI GS Series ก็คือโน้ตบุ๊กในสาย Stealth มาอย่างยาวนานเลย ส่วนตัวมี GS 63 VR อยู่ที่บ้าน ตั้งแต่ตัวที่เป็นการ์ดจอ 1060 นะครับ และเขาก็ต่อยอดมาได้อย่างต่อเนื่องและน่าสนใจมากๆกับเจ้าตัวนี้ครับ นั่นก็คือ MSI Stealth 15M ในปี 2021 ที่จุฮาร์ดแวร์ต่างๆ เอาไว้แบบเด็ดๆ มากเลยนะฮะ เริ่มตั้งแต่ตัว CPU ครับ ที่เป็นตัว CPU Intel Core i7 11375H นะครับ ตัวนี้ก็จะมีความแรงสูงสุดในระดับ 5 GHz เล่นเกมได้สบาย ทำงานได้ดีด้วย เพราะว่ามีเทคโนโลยีอย่าง Intel Iris Xe Graphics อยู่ในตัว ช่วยสตรีมมิ่งผ่าน Quick Sync นะครับ ประมวลผลพวก Premiere Pro Adobe ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วเลย การ์ดจอเองมาพร้อมการ์ดจอ RTX 3060 ในเวอร์ชันแล็ปท็อปนะครับ ซึ่งประสิทธิภาพก็ถือว่าใช้ได้นะ รวมไปถึงมีแรมครับ เป็นแรม 16 GB bus 3,200 ครับ เป็นแรมแบบ Dual Channel ด้วยนะครับ และบอดี้บอกได้เลยว่าสวยวิ้งวิ้งมากเลยฮะ และนี่คือโฉมหน้าของโน้ตบุ๊ก Stealth 15M นะครับ ตัวนี้มาในสีที่ MSI เรียกว่า Carbon Grey นะครับ จะไม่ใช่สีดำแบบทะมึนทะมึนนะ ดูมีความน่าค้นหามากๆเลยนะครับ ด้านหลังวัสดุเป็นโลหะแบบยิงทรายมานะครับ มีการยิงเลเซอร์โลโก้แบบ MSI ในสไตล์แบบมินิมอลนะ เหมาะสำหรับคนที่ตอนเที่ยงๆ ตอนบ่ายๆ ตอนเช้าๆ เป็นคนทำงาน ตอนช่วงเย็นเป็นคนเล่นเกม เป็นเหล่าเกมเมอร์เหมาะกับตัวนี้มากนะครับ เพราะดีไซน์มาพร้อมกับความเรียบไม่โดดเด่นไม่ฉูดฉาดจนเกินไป แต่ยังคงไว้ซึ่งเสน่ห์ของ gaming อย่างครบครันนะครับ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวบานพับ ซึ่งสามารถที่จะเปิดได้แบบ 180 องศาเลยนะครับ ระนาบแบบนี้ได้เลยทีเดียว นอกจากเล่นเกมแล้วเวลาเอาไป present งานนะฮะให้คนตรงข้ามดูให้คู่สนทนาดู present งานได้อย่างสะดวกมากๆเลยนะจ๊ะ บริเวณช่องระบายความร้อนนะครับจะอยู่บริเวณด้านหลังตรงนี้นะครับเป็นช่องระบายความร้อนด้านหลัง 2 ช่องนะครับมาพร้อมกับชุดระบายความร้อนนะฮะด้านหลังตรงนี้เหมือนกันนะครับเป็นชุดระบายความร้อนที่เรียกว่า Cooler Boost 5 มี heat pipe อยู่ด้วยกัน 6 เส้นนะครับ มีพัดลม 2 ตัวด้านซ้ายและด้านขวา นอกเหนือจากพัดลมด้านหลังตรงนี้ บริเวณทั้งด้านซ้ายและด้านขวาจะมีช่องระบายความร้อนเสริมเป็น 4 ช่องนะครับ เฉพาะเป่าลมร้อนออกนะ ดูดลมเย็นอีก 2 ช่องด้วยกันนี่ครับ วัสดุของโน้ตบุ๊กบริเวณฐานด้านหลังก็ถือว่าโดดเด่นนะครับ เป็นโลหะเช่นเดียวกันนะฮะ การแกะอัปเกรดก็ขันน็อตอัปเกรดได้เลย แต่ว่าจะค่อนข้างยุบยับนิดนึงนะครับ แล้วก็ต้องระวังให้ดีเพราะตัวโน้ตบุ๊กมันค่อนข้างบางนะครับ มันจะเป็นแผ่นโลหะบริเวณด้านหลังตรงนี้เวลาแกะอาจจะบิดกัดจะอะไรได้ แนะนำว่าให้เข้าศูนย์บริการดีกว่าถ้ามีปัญหานะครับ เพราะว่าตัวนี้อัปเกรดมาให้อย่างเต็มข้อแล้วเนาะ ส่วนยางรองของตัวโน้ตบุ๊กนี่ครับจะมาพร้อมยางรองที่เป็นแถบยาวตรงนี้ แล้วก็แถบด้านบนนะครับรวมไปถึงพลาสติกตรงกลางตรงนี้ด้วยนะครับก็ถือว่ายกตัวเครื่องให้สูงขึ้นได้เล็กน้อยนะครับแต่ถ้าจะให้ดีถ้าใช้งานหนักๆหาตัวแท่นวางโน้ตบุ๊กมาช่วยสักตัวหนึ่งจะช่วยการระบายความร้อนเสริม Airflow ต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นครับในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อนะครับเจ้าตัวนี้ก็จะมาพร้อมพอร์ตเชื่อมต่อที่ค่อนข้างครบนะไม่ว่าจะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อชาร์จไฟนะครับบริเวณด้านซ้ายตัว SD card reader นะครับรวมถึง USB ที่เป็น 3.2 Gen 1 นะครับให้ bandwidth 5 Gigabit นะครับ Audio ตัวนี้เสียดายนะน่าจะใส่มาเป็นแจ็คแยกมานะครับแต่ตัวนี้เป็น combo jack นะอันนี้เสียดายมากๆเลยนะฮะนั่นคือเอกลักษณ์ของ MSI เลยแต่ก็เข้าใจแหละครับด้วยพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัดนะฮะในฝั่งด้านขวาเองนะครับก็ยังมีเป็น USB 3.2 Gen 1 Type A และ 3.2 Gen 1 Type C มานะครับรวมกันจากเมื่อกี้เป็น USB 3.2 Gen 1 เนี่ยอยู่ด้วยกัน 3 พอร์ตนะครับและมี Thunderbolt นะครับพอร์ตนี้ค่อนข้างสำคัญมากสำหรับเหล่าเกมเมอร์นะครับรวมถึงผู้ใช้งานในทุกรูปแบบเลยเพราะ Thunderbolt เนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อการ์ดจอแยกผ่าน eGPU เชื่อมต่อ docking ได้เชื่อมต่อจอได้ด้วยนะครับถือว่าพอร์ตนี้สำคัญมีมาให้ในโน้ตบุ๊กตัวนี้ถือว่าแจ๋วและเจ๋งมากเลยนะครับรวมไปถึงมี HDMI อีก 1 พอร์ตและมีช่องระบายความร้อนเพิ่มเติมทั้งด้านซ้ายและขวาถือว่าโดดเด่นทีเดียวเลยนะครับอ้อลืมพูดถึงไปนิดนึงนะครับบริเวณด้านหลังเขาก็จะมีลำโพงนะครับ เป็นแบบลำโพงสเตอริโอเสียงค่อนข้างดีอยู่ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวายิงสะท้อนพื้นเข้าหาผู้ฟังนะเราเปิดเครื่องออกมากันนะครับ เปิดเครื่องดูกันเลยแทมแทมบึ้มนี่เปิดเครื่องมาแบบนี้นะครับก็จะเจอกับด้านในของตัวโน้ตบุ๊กนะครับเวลาเปิดเครื่องอย่างที่ ADBIG บอกกันหลายครั้งให้เปิดผ่านตรงกลางของตัวเครื่องเพื่อเป็นการถนอมบานพับนะครับ เพื่อเป็นการถนอมบานพับ แต่ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรพวกนี้ไม่ต้องห่วง เพราะทาง MSI มีบริการหลังการขายด้วยกัน 2 ปีนะครับ แต่ในเรื่องของอะแดปเตอร์กับแบตเตอรี่จะประกันให้แค่ 1 ปีนะ part อื่นๆจะเป็น 2 ปีนะครับ ดังนั้นเปิดตรงกลางดีที่สุดนะฮะแล้วก็จะเจอกับตัวบานพับนะครับอยู่ด้านข้างตรงนี้เนาะเป็นทรงกลมๆหน่อยก็น่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งดีนะครับอ่ะเปิดเข้าเครื่องกันมาแล้วนะครับ ก็จะเจอกับตัวหน้าจอนะครับสำหรับหน้าจอของเขาจะเป็นหน้าจอแบบกรอบบางนะครับเป็นกรอบบางมีกรอบอยู่นะแต่กรอบบางมากนะครับ พร้อมกับกล้องเว็บแคมบริเวณด้านบนตรงนี้นะครับเป็นไมโครโฟนแบบ Dual ด้วยเว็บแคมจะเป็น 720 30 นะครับ 720p 30 Hz นะฮะดังนั้นก็เพียงพอต่อการใช้งาน conference ต่างๆ ถ้าจะ stream จริงๆ แนะนำว่าให้ใช้กล้องที่เป็นตัวกล้องเว็บแคมแยกดีกว่า หรือถ้างบไม่พอใช้ตัวนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ หน้าจอของเขานะครับเป็นหน้าจอขนาด 15.6 นิ้ว IPS Full HD 144 Hz นะครับ ในตัวที่เป็น Stealth 15M จะมีให้เลือกอยู่ด้วยกัน 2 โมเดลนะครับ ก็คือโมเดลที่เป็นหน้าจอ 144 Hz และโมเดลที่เป็นหน้าจอ 240 Hz แต่น่าเสียดายที่ตัวที่เราได้รับมารีวิวเป็น 144 Hz เท่านั้นนะฮะ อ่ะ นอกเหนือจากนี้นะครับบริเวณตรงนี้ก็จะมีตรงโลโก้ MSI นะครับ สังเกตตรงนี้เห็นไหมฮะ โลโก้ใหม่นะครับ เหมือนภาษาไทยเลย เขียนว่าแรงนะฮะ แต่มีสระเอ3ตัวนะฮะ <laughs> งงเลยนะฮะแล้วแรงนะไม่ใช่นะ MSI นะฮะในส่วนนี้นะครับ แป้นพิมพ์นะครับบริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นแป้นพิมพ์ gaming ในสไตล์ของ MSI ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่แป้นพิมพ์ในเวอร์ชั่นสุดๆมานะครับ feeling ในการกดก็เลยยังมีความคล้ายคลึงกับตัวโน้ตบุ๊กมัลติมีเดียอยู่นะครับ กดยังไม่ได้มันเท่าพวก gaming นะ แต่พวก distance นะครับระยะของการกดก็ถือว่าพอใช้ได้ feeling ในการกดจะเป็นลักษณะแบบนุ่มๆนะครับ ไม่ได้มีการเน้น WASD มานะครับ แต่จุดเด่นของเขาก็คือมีไฟนะครับ มีไฟแสดงสถานะซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้เป็นแบบ RGB ปรับได้บน Dragon Center ไฟของเขาคือ Mystic Light นั่นเองนะครับ พร้อมกันนั้นตรงนี้โดดเด่นเช่นกันก็คือปุ่มลูกศร ปุ่มลูกศรในหลาย ๆ แบรนด์นะครับจะถูกลดขนาดให้เล็กลง ถึงแม้บางแบรนด์จะเป็นปุ่มลูกศรแยกแต่ไซส์ก็จิ๋วนิดเดียว แต่ MSI เล็งเห็นตรงนี้ครับ ใส่ปุ่มลูกศรขนาดใหญ่มันสำคัญมากนะในการทำงาน รวมถึงในการเล่นเกมพวก Racing ในการเล่นเกมพวก Soccer ฟุตบอลกีฬาต่าง ๆ เขาจะใช้ปุ่มลูกศรกันนะครับ อันนี้ปุ่มลูกศรใหญ่ผมขอชื่นชมเลยนะครับ แต่ก็น่าเสียดายเหมือนกันตรงที่ไม่มีตัว numeric นะครับ ก็เข้าใจได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กบางเบาในสไตล์ stealth จะถูกตัด numeric ออกเป็นของธรรมดาอยู่แล้ว เพราะต้องทำตัวเครื่องให้เล็กและบางที่สุดนั่นเองนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับในส่วนของ shortkey ต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในปุ่มของ F1 ไปจนถึงตัว F12 เลยนะครับ มีการใช้งานในปุ่มมัลติมีเดียต่างๆ ได้สะดวกมาก เพิ่มเสียงลดเสียงปิด ในส่วนของตัวเมาส์นะครับ ปิดไมค์นะครับ ปิดกล้องเว็บแคมนะครับ รวมไปถึงปรับสีปรับแสงได้เลยนะครับ ถือว่าสะดวกมากตรงนี้ ปรับสีหน้าจอขึ้น ปรับสีหน้าจอลงได้หมดเลยนะครับ ในส่วนของตัว shortcut key เนาะด้านบนนะครับ ไล่ขึ้นมานิดนึงก็จะมีเป็นช่องระบายความร้อนเสริมเข้ามาเล็กน้อยตรงนี้นะครับ เป็นคล้ายๆกับสไตล์รังผึ้งนะฮะ ส่วนบริเวณด้านซ้ายล่างก็จะมีในส่วนของโลโก้ที่เป็น Core i7 Gen 11 นะครับสำหรับ Core i7 ตัวนี้จะเป็น i7 ที่มี 4 Core 8 Thread เนาะก็เป็นรหัสตัว i7 11375H นะครับ Boost Clock สูงสุดแบบ Single Core อยู่ที่ 5 GHz นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวการ์ดจอครับเป็น RTX 3060 นะครับ RTX 3060 ที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ในการเล่นเกมต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น DLSS Reflex นะครับ Ray Tracing เนาะ ถัดมานะครับก็จะเจอกับตัว Touchpad นะครับซึ่งเป็นแบบแยกชิ้นซ่อนปุ่มอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเป็นผืนใหญ่อยู่ตรงกลางเครื่องเลยก็ว่าได้นะครับสามารถใช้ pinch zoom scroll ต่างๆ ได้ค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆนะครับตรงนี้ถือว่าผืนใหญ่นะครับเวลาเอาไปใช้งานนอกสถานที่ผมว่าใช้ได้ค่อนข้างสะดวกเลยนะครับถัดมานิดนึงนะครับจะเป็นตัวแบชโลโก้ของเจ้า Stealth 15M ตัวนี้นะครับก็จะระบุเอาไว้นะครับว่าใช้อะไรยังไงบ้าง เช่นการ์ดจอ 30 ซีรีส์ชุดระบายความร้อนที่เป็น Cooler Boost 5 นะครับมีฟีเจอร์อย่าง Dragon Center ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ควบคุมทั้งหมดของตัวเครื่องได้เลยนะครับ เป็นตัว Ultra Gaming Laptop หรือว่าง่ายๆที่ ADBIG พูดบ่อยๆ ก็คือ Ultra Portable นั่นเองนะครับ ที่เป็นในส่วนของ Gaming เนาะน้ำหนักเบาครับ มีรองรับ Thunderbolt นะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆ จะให้ยิงผ่าน QR ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ก็ต้องเรียกว่าเป็นโฉมหน้าค่าตาของเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้เลยนะครับนี่ลองใช้ตัวเมาส์ให้ดูกันนะใช้งานได้ค่อนข้างง่ายเลยนะ แม้จะใส่ถุงมือแบบนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กที่โดดเด่นเลยนะครับ แต่บางอย่างที่บิ๊กยังไม่ได้พูดไปยกตัวอย่างเลยหลายคนอาจจะสงสัย ว่าตัวนี้รองรับ PCIe Gen 4 หรือเปล่าบอกได้เลยครับว่ารองรับ แต่ตัวที่ใส่มาไม่ใช่ PCIe Gen 4 ในส่วนของ SSD เขาใส่ตัว SSD เป็น SN730 มาให้ความจุ1 TB แต่ถ้าเพื่อนๆจะใช้ตัว Gen 4 SSD ก็สามารถทำได้โดยการอัปเกรด ผมมองว่าในเรื่องของการใช้งานอาจจะไม่ดีกันเยอะมากนักใช้ของเดิมมาเอาประหยัดไว้ก็ดีครับ เอาส่วนอื่นไปลงพวกแท่นโน้ตบุ๊ก gaming gear จะดีกว่า หรือไปซื้อจอแยกมาต่อเพื่อการเล่นเกมแบบสมบูรณ์แบบเป็น station จะดีกว่านะครับ ส่วนในเรื่องของน้ำหนักตัวเครื่องรวมอะแดปเตอร์เดี๋ยวเรามารอดูกันตอนสรุปเนาะแต่ก่อนอื่นที่อยากจะรู้ที่สุดเลยคือประสิทธิภาพในการใช้งาน รวมถึงความร้อนเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันได้เลยครับ ในการอัปเกรด Stealth 15M ผมไม่แนะนำให้ทำด้วยตัวเองเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะ อย่างที่บอกไปในช่วงต้น ตรงนี้มันเป็นแผ่นโลหะนะฮะ อาจจะหักงอได้ พวกข้อยึดข้อต่ออะไรต่างๆ อันนี้สำคัญมากนะครับ แล้วที่สำคัญคือถ้าคุณจะอัปเกรดเนี่ย คุณต้องถอด ไอตัวแผง PCB นี่ออกมาก่อน แล้วก็สลับฝั่งเพื่ออัปเกรดพวก RAM นะครับ อัปเกรด SSD ต่างๆนะครับ ซึ่ง ต่อให้คุณแกะออกมาได้แล้ว คุณก็ ยังไม่สามารถอัปเกรดได้เลยโดยตรงนะครับ ต้องรื้อออกมาเพื่ออัปเกรดนะฮะ แต่ฝั่งที่เราสามารถมองเห็นได้นะครับ แล้วก็แกะมาได้ไม่ยากมากนักเนี่ย ก็จะเป็นในฝั่งของตัวลำโพงนะครับ ตัวแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตเตอรี่แบบ 56 วัตต์อาวนะครับ แล้วก็ตัวชุด cooling ระบายความร้อนต่างๆนะครับ ไอตัวฟิล์มตัวนี้นะครับ ใส่มาให้แปะมาให้เนี่ยเพื่อป้องกันการช็อตนะครับ เพราะฝาล่างของตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้ครับเป็นโลหะ ถ้ามันไปกระทบกับตัวฮาร์ดแวร์โดยตรงอาจจะเกิดการช็อตและเสียหายได้นะครับ ดังนั้นย้ำกันอีกที กรุณาอย่าแกะเองนะครับ เดี๋ยวจะพังแล้วมีปัญหาได้ให้ผู้เชี่ยวชาญของ MSI อัปเกรดให้ดีที่สุดนะครับ อันนี้คือในฝั่งของตัวการอัปเกรดนะครับ ไม่แนะนำให้แกะเองจ้ะสำหรับ Stealth 15M ครับ
Quit your whining. We're almost there.
Rose, where are you?
Hello. If there are any survivors out there, come to Louisa's house near the fields.
Oh no, they're coming. Who is? What the hell was that? Stop shouting. You'll draw the monsters. Tell me what is going on around here.
It doesn't make any sense. Mother Miranda has always protected us.
You escaped my little brother's idiot games, did you?
เห็นประสิทธิภาพกันแล้วเป็นยังไงบ้างประทับใจกันหรือเปล่านะครับสำหรับ MSI Stealth นะครับซึ่งเป็นตัว Stealth 15M ตัวล่าสุดในปี 2021 เลย ผมบอกได้เลยว่าถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่เล่นเกมนอกสถานที่บ่อยๆ ตั้งแลนปาร์ตี้บ่อยๆ หรือแม้แต่ทำงานนะครับเข้าออฟฟิศทำงานกันนะครับตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ เพราะสามารถแบกไปทำงานได้โดยที่ไม่ปวดหลังไม่หลังหักจากน้ำหนักตัวของเขา 1.6 กิโลครับ แต่น้ำหนักจริงๆบนตาชั่งจะเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่านะครับ 1.6 แหละแหมมันก็ไม่น่าจะไปเกินนั้นเท่าไหร่หรอกมั้งน้ำหนักจริงๆของเขานะครับจะอยู่ที่ 1.7 เฮ้ย เอาว่ะน้ำหนักมากกว่าที่บอกไว้นะฮะในหน้าเว็บบอก 1.69 ตัวจริงอยู่ที่ 1.718 กิโลกรัมนะครับรวมกับอะแดปเตอร์อยู่ที่ 2.215 กิโลกรัม เพิ่มมาประมาณสัก 300 กรัมนะครับภาพรวม 2.2 กิโลกรัมก็ถือว่าไม่ได้หนักอะไรมากนะไม่ได้หนักมากใส่เป้ใบหนึ่งก็สะพายได้สบายๆแต่ถ้ามองในส่วนของตัวโน้ตบุ๊กล้นๆนะครับไม่ใช่ 1.6 แล้วชั่งแล้ว 1.7 นะฮะถามว่ายังพอแบกไปไหนมาไหนได้ไหมผมบอกได้เลยว่า แบกได้สบายนะน้ำหนักเบามากนะครับแต่ถ้าถามกลับไปว่าเฮ้ยแล้วถ้าเอาไปใช้งานนอกสถานที่จะใช้ได้ยาวนานแค่ไหนนะครับในส่วนนี้แบตเตอรี่ที่เขาใส่มาจะเป็นแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ 52 วัตต์อาวนะครับดังนั้นในการใช้งานต่างๆก็อย่างยกตัวอย่างง่ายๆพวก Word เอกสารก็น่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับดูเว็บอะไรแบบนี้ก็น่าจะประมาณ 7-8 ชั่วโมงขึ้นอยู่ความเข้มข้นของการใช้งานแนะนำว่าเวลาใช้งานนอกสถานที่ให้ปิดตัวไฟคีย์บอร์ดกับลดแสงหน้าจอลงเหลือสักประมาณ 50% นะครับก็จะช่วยในส่วนการถนอมแบตในการใช้งานแบบ mobile ได้นะครับส่วนในด้านอื่นๆเช่นความร้อนนะครับตัวนี้ต้องยอมรับเลยนะว่ามีความร้อนที่ค่อนข้างสูงนะครับในการ test ในส่วนของการ stress CPU ขึ้นไปถึง 95-97 มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างร้อนนะแต่ถ้าว่ากันตามหน้าสเปคมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ครับเพราะว่าความร้อนของ CPU บนโน้ตบุ๊กเนี่ยยังไงซะมันก็สูงอยู่แล้วแต่ในเรื่องของ clock ที่ drop มามัน drop มาไม่เยอะครับอยู่ประมาณสัก 4.2 4.1 กิกะเฮิรตซ์นะครับมันก็เพียงพอที่จะใช้งานได้นะฮะแต่อย่างไรก็ตามถ้าจะใช้เจ้านี่แบบหนักๆหน่วงๆ render ตัดต่อจริงๆแนะนำให้หาตัว cooling pad นะครับตัวแผ่นระบายความร้อนของโน้ตบุ๊กเนี่ยมาช่วยเสริมซะจะยิ่งดีนะครับ ภาพรวมก็ถือว่า สมราคาแหละนะครับราคาเขาอยู่ที่ประมาณ 69,990 บาทกับสเปคต่างๆกับน้ำหนักตัวเครื่องถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างลงตัวแต่ราคาจะอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างสูงนิดหนึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับโน้ตบุ๊กตัวอื่นแลกมากับงานประกอบที่ค่อนข้างพรีเมียมนะครับแน่นอนพรีเมียมจริงๆน้ำหนักของโน้ตบุ๊กที่ค่อนข้างเบานะครับ 1.7 กิโล 1.6 1.7 กิโลถือว่าเบามากรวมอะแดปเตอร์ 2.2 กิโลเท่านั้นเองเพื่อนๆที่สนใจก็ลองดูเป็นแนวทางได้นะครับถ้ามองหาโน้ตบุ๊กแรงๆสักตัวงบไม่จำกัดมี Thunderbolt ตัวนี้ถือว่าเฟี้ยวฟ้าวเลยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะให้ไปลองสัมผัสตัวจริงดูก่อนอย่าเพิ่งเชื่อผมก็ได้นะครับไปลองจับๆจิ้มๆดูก่อนเพราะโน้ตบุ๊กตัวนี้ราคาไม่ใช่ถูกนะ ตัดสินใจทั้งทีไปลองด้วยตัวเองจะดีที่สุดนะครับและนี่แหละครับก็คือโน้ตบุ๊ก MSI Stealth 15M นะตัวนี้เด็ดจริงๆ Ultra Portable Gaming ที่วัสดุดีงามน้ำหนักเบามากๆนะครับทั้งนี้ก็ฝากไว้เป็นทางเลือกสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหา gaming โน้ตบุ๊กสักตัวอยู่เนาะฝากไว้ครับสวัสดีครับ